สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์ในแต่ละราศีนะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลนะครับ สามข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดนะครับยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองเลยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่งชื่อ สองวันเดือนปีเกิด สามเวลาเกิด สี่จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนานะครับ แล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ข้อสอง ใครที่ติดตามอาจารย์มาสักพักแล้วนะครับ แล้วสนใจนะครับที่จะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์นะครับ ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดแจ้งข้อมูลไว้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ให้ทำตามนั้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถจองคิวดูดวงกับอาจารย์ได้สำเร็จนะครับ ตามนั้นนะครับ รายละเอียดค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ การดูก็จะนะครับ ดูผ่านทาง ไลน์ Call นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ในส่วนของข้อที่สามนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ รีบกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์ทำการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมนะครับ ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะทำในคลิปของโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ ซึ่งจริงๆก็ดำเนินการทำมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่มีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับ ถึงสี่ดวงนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ของนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งดาวใหญ่ สามดวงแรกก็ยกย้ายนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะวางแผนนะครับ ชีวิตนะครับ วางแผนอนาคต หรือต้องการจะเตรียมความพร้อมที่จะรับในสิ่งดีๆที่จะเข้ามา หรือเตรียมความพร้อมที่จะระมัดระวังในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือปัญหาที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมติดตามทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอย่างน้อยๆนะครับ นโยบายหลักของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย สอง เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยคลิปของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ชัดเจนแล้วครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้ามากกว่า สี่ เดือนแน่ๆแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับ ทางช่องทางนี้และอย่าพลาดนะครับ แม้แต่เดือนเดียวนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไร ดาวที่เรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ เป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับ ดาวพุธยังอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของการงานโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งนะครับ อย่างปุบปับฉับพลันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งสตินะครับ พิจารณานะครับให้ดีๆนะครับ ทำไมอาจารย์ถึงได้ใช้คำพูดนี้ครับว่าต้องตั้งสติให้ดี เพราะว่าเพราะว่าอีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีเองก็ยกเข้าสู่เรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในช่วงเวลานี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งสติให้ดี คิดทบทวนให้รอบคอบนะครับ อย่ารีบนะครับ อะไรที่เราไม่ชำนาญ หรืออะไรที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่แน่ใจไม่ชัวร์ ให้หาที่ปรึกษาหรือหาคนที่เขาเก่งเฉพาะทางนะครับ เพื่อเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะครับ จะได้นะครับ เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ให้น้อยที่สุดนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่างน้อยๆ เรารู้เลยว่ามันมีมุมมีเกณฑ์มีปัญหานะครับ ในช่วง สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์แล้วนะครับ มันอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยอีกตั้งนาน แต่ถ้าเราตั้งสติให้ดี อย่างน้อยๆ ติดตามช่องทางนี้ไว้ครับ ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมแบบล่วงหน้านะครับ อย่างน้อยๆ คุณรู้ล่วงหน้านะครับ อย่างคลิปนี้เองอาจารย์จะอัพขึ้นไปนะครับ ในช่วงนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาในการเตรียมความพร้อมมากกว่า สี่ เดือนแน่ๆนะครับ ใครที่อยากจะทราบ อยากจะรู้ อยากจะเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ ก็ติดตามช่องทางนี้ไว้นะครับ ชัดเจนนะครับ หรือถ้าใครยังสงสัยยังมีปัญหาค้างคาใจว่า อ้าว แล้วถ้าเป็นดวงเราจะเป็นอย่างไรก็สามารถแอดไลน์ Official เขามาหาอาจารย์ได้ที่ แอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ อาร์ แซด โอ นะครับ เพื่อมาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในช่วงต้นคลิปนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินนะครับ จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนสิงหาคม ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าแทบจะทั้งเดือนในช่วงเวลานี้ การเงินก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาไม่ราบรื่นด้วยเช่นเดียวกัน รู้แบบนี้แล้ว ได้ยินแบบนี้แล้ว อย่าเพิ่งตกใจ เรารู้ก่อนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดี บริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาใครชะตามันด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราได้รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ และเราระมัดระวังตัวเองไม่ประมาทนะครับ จากหนักก็อาจจะเป็นเบา จากเบาก็อาจจะรู้สึกว่า อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าไม่เกิด เพียงแต่ว่าเราระมัดระวังตัวเราเองมากพอนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ จะเป็นอย่างไร ดาวที่เรือนภพปัตตนิก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนไปยาวๆนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปัตตนิมรณะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้มันอาจจะมีมุมมีโมเมนต์นะครับ ที่ต้องห่างเหินกัน ที่จะต้องห่างกันบ้าง ที่จะต้องทบทวนนะครับ อาจจะไม่ราบรื่นนะครับ เท่าที่ควร หรืออาจจะต้องมีนะครับ มุมหรือช่องนะครับ ว่างในช่วงเวลานี้นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะต้อง ดูแลกันและกันนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นได้ยินแบบนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ให้เราฟังแล้วให้เรารู้สึกว่า อ๋อ โอเค มันมีมุมมีเกณฑ์จะเป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปในทางใดตัวท่านเองต้องรู้อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ว่าในช่วงเวลานี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือมันมีมุมมีโมเมนต์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ขอให้เข้าใจไว้ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ เราจะได้นะครับ ตั้งสตินะครับ แล้วก็คิดพิจารณาในสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลานี้หรือเรียกได้ง่ายว่าไม่ใช่แต่เดือนสิงหาคมนะครับ แทบจะทั้งปีนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้นะครับ ก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆคนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่า มันก็มีมุมมีเกณฑ์นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้เราเข้าใจไว้ว่า โอเค เรารู้แบบนี้แล้ว หรือถ้าใครติดตามคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็จะพอทราบเพราะอาจารย์ได้บอกไปในคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาบอกในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็จะได้ระมัดระวังตัวเองนะครับ เป็นอะไรนะครับ ก็ไป check up ร่างกายให้ดีนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยในการ protect นะครับ ป้องกันตัวเราเองได้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ที่สำคัญคืออย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ หลังจากดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ต้อง นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ เพื่อจะได้ป้องกันนะครับ การเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ให้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจอีกทีนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกันนะครับ แล้วก็ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ฟังแต่คำทำนายรู้ว่ามันจะแย่แล้วจิตตกไปเลยไม่ใช่นะครับ เรารู้ว่าเราจะแย่จะป่วยนะครับ คุณก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ อะไรที่มันสุ่มเสี่ยง หรืออะไรที่ทำไปแล้วแล้วมันจะทำให้สุขภาพเราแย่ก็อย่าทำครับ นะครับ สั้นๆง่ายๆ ตั้งสติให้ดี รักตัวเองให้มากๆ ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกัน แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆคนโชคดีนะครับ ด้วยสตินะครับ วันนี้เราคิดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดี ละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ